สวัสดีครับบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ห้องเฮานะพี่น้องมา พอเพชรไปซื้อปิ้งไก่เซโนมา ไปหับแม่เพิ่นนำ ไปหับแม่เพิ่นและคาครับเลยแวะซื้อปิ้งไก่เซโนทั้งเครื่องในทั้งไก่เป็นตัว ได้ส้มตำเผ็ดๆมาทำทัวพี่น้อง มาพี่น้องมาสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้เฮาได้ เมนูเด็ดครับผม เปิดบังตำซั่วไปก่อนนะ มาพี่น้องมา ปิ้งไก่เซโน เสียงเมียมันอาบน้ำให้ลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง
เอามาว่าเช็ดโต๊ะให้
อืมมันอาบน้ำให้ลูกเพิ่น มาเพิ่นบอกว่ากินก้อนรวดไปยากกว่า มาพี่น้องมา
ไปไปไป มามามาเช็ดตัวก่อน นุ่มกับอืมเนาะ ว่าว่าอย่างนี้นี่ค่ะจะได้ละเอียดแตกเบิดแต่แถวนี้นะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บ อืมกินไก่ใหม่ๆเลย
ใส่กางเกงในก่อนนะ ใส่กางเกง
แซ่บ วันนี้คือจิมวนกันเนาะวันนี้เนาะ ฟังไทยฟังลาวเฮา
โอ้ยมันไปหอนหอนกันเนาะ หอนไปหอนว่า
วันนี้เขาเจ้าก็จิม่วนกันมันเรื่องฟังไทยฟังลาวเฮาแตกตึมตึม
เอามาเร็วๆแม่ใส่กางเกงในให้ก่อนมาใส่เสื้อผ้าก่อนนะ เร็ว เอามือกับน้องก่อน นี่นะมาใส่กางเกงนะมาดูมา
อืมครับแบบ
มาอีกแล้วมามาใส่กางเกงก่อนลูก เอาลุกขึ้นมา เอาจะไปไหมจะกินไหมไอศครีม จะกินไหมถ้าจะกินก็มาใส่เดี๋ยวจะไปขี่รถมอไซค์บึ้นบึ้น อ่า เอาลงมา เออถ้าจะไปก็ใส่กางเกง
อ่า อืม หยอกแม่
เอาเร็วๆใส่ใส่ ไปเล่นกับน้องเมฆไหมไปหรือเปล่า ถ้าจะไปก็ใส่เสื้อผ้า
แม่ค้ากับบ่มีผักให้ได้มั้ย
ไปเลย
วันวันนี้ไปเล่นมัดมือเอาเด้อ มื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้ วันนี้มัดมือตามมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
มาเลยลูกอ่ะ
ว่างไปอยู่เฮียนน้องแต่เช้าเท่าค่ำ เช้ามื้อนี้ยันเช้าของอีกมื้อหนึง เพื่อนแม่หมอนน่ะเราไปใส่ก็แม่ แม่หมอนเราไปนั่นเหรอพี่น้อง เราไปดิน้ำปูนพระล้านมา
อ่อน
เขาไป
รถ
เหนือน้องชายเรา
ชวนอยู่ข้านยังไป
อืม
มันห้อนเป็นตะไปดอก
แม่หมอนเราไปเมืองพระล้าน อืม
ลงอ่ะ ไปไปไปลูก ให้แม่พาไป
อืม
เออระวังโดดละ ลูกอามา
อืม อืม อืม
เอาต้นไม้แม่กับบ้าน้ำได้ถ้าเป็นแบบนี้เด้อถ้าเบิ่งเด้อเอาหิบใส่ แล้วกับป้าให้อยู่กับพ่อสองคนเถอะมึง
ป่านนี้ก็สิเมียมุกอาหารกับมื้อนี้เนาะมานะ เหงาได้อยู่ห้อง
มาเร็วๆ
เมียเล่นเมียน้ำแดงน้อยดีกว่าห้อง
ใส่กางเกงก่อนนะ ลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปไป เบิ่งปานดันนะ
อืม
เอาเร็วๆ
อืม ครับคือปิ้งนกอะไร อืม อืมอืม
อ่าเห็นบอก
อ้าวเป็นยังไง
ไอ้เนี่ยน้ำลายเขาอ่ะ
อืม
ไอ้อ่ะไอ้ไอ้
ไป
ไอ I love you
เพื่อน
I love you I love love you อ่ะ อืมอืม เอาเร็วๆจะเห็นใช่ไหมนะ
อืม
เอาใส่
อืม
เอาไปปลามันก็เลยทำเป็นอันนี้ได้ทำเราใส่กางเกง
อืม
อืม ไอศครีมปลาแล้วอันนี้ จะมีไปหากินไอศครีมคนเดียวก่อน อ่อนกับไปหากินไอศครีมคนเดียวก่อนไม่ต้องเอามะนาวไปนำมะนาวดื้อ บอกบอกฟังเอาเร็วๆ I love you I love you เอาใส่ เอา ใส่กางเกง ใส่กางเกง กินข้าวไปไปไหม
นะ
กินไก่ไป เบิ่งแม่จะไปกินไก่ก่อนเด้อวันนี้เด้อ
นะ
ไก่ปิ้งไก่แซ่บอีกบ่
แซ่บอยู่
ฮ้อนได้ห้าอาบน้ำแล้ว
คือปิ้งนกเนี่ยบ่ อืม อืม
กินไก่
อืม แซ่บแซ่บไก่มันกระเจียวปิ้งใหม่ มันบ่เป็นไก่แช่มือครับ คนมีลูกหน่อยพี่น้องเลย ทำใจยาก คือปิ้งนก
เด็กน้อยมันลูกน้อย
อืมเด็กน้อย อืม อืม สะใจมาก หันทางนี้พี่น้องยังเห็นน้ำนี่เออสีงาม อืม เอาหมดตัวกันแทบจะ
ปิ้งไก่
โคตรยาก กินไก่ พิมพ์ตำบักทั่วเรื่องเป็นไง
เออพนันตำมาบอกดีดีนะ
อืม
อัตยาใส่ดีนะ
คนนั้นอัธยาศัยดีอะมาคุยน้ำแกสองคำ
กินเบิดแล้วบ่ไอศครีมคนน่ะ
ยัง
มันใส่ละหัน
อืม
เอาบ่เอาให้ลูกมันละลายแบบ
เอาให้เนี่ยผมก็กินไม่ว่างเลย
ลืมนะแม่พาไปอาบน้ำแล้วก็ลืม
มานะ มา มาเลย อืมกินมาไอติมเนี่ยไอติม ไอศครีมลูกนี่บ่เอาบ่สนใจแล้ว อืม นี่ดักมัน อืมอืม
น้องเมฆกับบ่สำบาย
หลักของข่อยว่าบ่อยากพากันไปหาน้องเมย์ น้องเมย์บ่สบายน้องไข้ ขี้งอนทั้งวัน ให้น้องพักผ่อนยังกวนกัน อืม ครับ อืม อืม อิ่ม สีมันอยู่ใส่ไหม อืมนี่พี่น้อง อืมนี่ กินปิ้งนก เขาก็กินทำนี่ได้พี่น้อง กินบ่อิ่มบ่ต้องอิ่ม ไรอ้วน อืม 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 อืมกิน
หมู
น้องมันกิน
น้ำตาลนะคะชอบกิน
แล้วก็มาปิ้งให้ร้าน
จะกินปิ้งนกเนาะ
มันคือมันคือปิ้งไก่เนาะ
อืม พี่นะเขาสิเล่นน้ำยามมื้อแลงในกลางเว้นเนี่ยเขายังคันละเล่นเนาะ เมื่อนี้เขาจะเอาผ่าลงวัดเมื่อนี้พี่น้องบุลาวอ่ะ ส่งไปบะไปส่งผ่ากัน เขาจะเอาผ่าลงวัดเมื่อนี้เด้อ
อืม
ไปบ่ายไปส่งผ่า
เออ
บ่ายสองบ่ายสามไปส่งผ่าอำเภอ
เออ
อยู่วัดบ้านเท่าเนี่ย เขาเอาผ่าลงวันที่สิบสี่แล้ว
เอาโอเคนะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ไว้พ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า